การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ รายวิชาภาษาอังกฤษ จัดทำโดยนางสาวจินตนา พานา สาขาวิชาการประถมศึกษา
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสถานที่ในชุมชนของเรา วันนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ในชุมชนสามารถ ถามตอบได้เมื่อเราอยากรู้ว่าสถานที่ไหนอยู่ที่ไหนหรือเราอยากไปที่ไหน เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มาดู ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องที่เราจะเรียนครูถามก่อนว่า เรารู้จักชุมชนเราดีหรือยังเรารู้ไหมว่าในชุมชนของเรามีสถานที่อะไรที่แบบสำคัญหรือเป็นจุดสังเกตเวลาเราจะไปที่ไหนเราจะอ๋อสถานที่นั้นอยู่ข้างตรงนี้อ๋อสถานที่นี้อยู่ถัดจากตรงนั้น เอาเป็นในชุมชนของเราในอำเภอของเราที่เราเห็นนะคะไหนมีสถานที่อะไรบ้างไหนช่วยกันคิดสิ ตอบช่วยกันก็ได้อ่ะเป็นสถานที่ไหนคะ
วัด
วัด
ศาลปู่ตา
ศาลปู่ตาที่ไหนอีก
โรงแรม
ร้านค้า แล้วเอาเราพูดถึงเรื่องไกลตัวคือใน บริเวณกว้างไปแล้ว เรามาแคบลงนิดนึงในชุมชนของเราที่เราอยู่อาศัยกัน ระหว่างที่เราเดินทางจากที่บ้านมาถึงโรงเรียน มีที่ไหนบ้าง เราผ่านที่ไหนมาบ้างผ่านที่ไหนมาบ้างคะที่เราผ่าน
วัด
วัด
ร้านค้า
ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอะไรอีกมีไหม
ร้านกาแฟ
ร้านซ่อมรถร้านกาแฟ
โรงแรม
โรงแรม วันนี้เราจะรับบทเป็นนักสำรวจ เราจะไปดูว่าในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ ทุกวันขี่ผ่านมาเส้นทางเดินทุกวันเนี่ย เราผ่านสถานที่อะไรมาบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปสำรวจเราจะแบ่งกลุ่มออกก่อน ระหว่างที่ลงสำรวจนะ สิ่งที่เราต้องได้เลยคือ เส้นทางจากที่บ้านของเรามาที่โรงเรียนโดย เราแบ่งเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 คนต้อง วาดบ้านตัวเองว่าอยู่จุดไหนลงไปในแผนที่ แล้วก็เอาวาดเส้นทางต่างๆ ที่เราผ่านมามาช่วยกันคิดวิเคราะห์ แล้วก็ ดูว่ามีเส้นทางอะไรบ้างที่เราผ่านมากว่าที่จะถึงโรงเรียนของเรา ตัวอย่างจะเป็นประมาณนี้เลย exploring map exploring ก็คือการสำรวจ map คือแผนที่ เราจะไปสำรวจแผนที่กันอย่างเช่นเราก็วาดถนนมาว่า ระหว่างเส้นทางที่เราออกจากบ้านเราผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะถึงโรงเรียน
เนื่องด้วยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน และเพื่อความสะดวกในการทำกิจกรรมนอกสถานที่ จึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกสำรวจ โดยการมอบหมายให้นักเรียนสำรวจเส้นทางในขณะทำกิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือเนตรนารีไปพร้อมๆกัน เมื่อทำการสำรวจเส้นทางในชุมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลและวาดภาพแผนที่ระบุตำแหน่งสถานที่ต่างๆในชุมชน
แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็ค่อยว่า พูดเลย
หลังจากที่เมื่อวานเราสำรวจแล้วก็วาดแผนที่กันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะให้เรานำเสนอแผนที่ที่เราไปสำรวจแล้วก็ได้วาดมา
พวกเรากลุ่มสองสหาย อันนี้คือวัดนะคะอันนี้คือศาลปู่ตา สวัสดีครับพวกเรากลุ่มสามพันธมิตรครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับเลี้ยวลงมาจะเจอบ้านไร่ครับ แล้วก็ตรงไปอีกจะเจอคาเฟ่
และกลุ่มก็ได้นำเสนอแผนที่ที่เราสำรวจไปแล้ว ต่อมาครูมีคำศัพท์มาแจกนะคะ ก็คือคำศัพท์ที่เรานำเสนอไปเมื่อกี้ แล้วก็ที่ครูจะเสริมให้ด้วยไปดูกันคำแรกคำว่าอะไร
School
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 แปลว่า
โรงเรียน
โรงเรียน จากที่เมื่อกี้เราได้คำศัพท์ไปแล้ว ต่อไปมีเกมมาให้เล่น คือครูจะแจกบัตรคำให้คนละหนึ่งใบ มีเป็นของตัวเองนะ บัตรคำในที่นี้เป็นชื่อสถานที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วให้เราดูรูป ดูรูปว่ารูปที่ขึ้นมาน่ะเป็นสถานที่อะไร แล้วเราก็ถ้าไหนตรงกับบัตรคำในมือของเรา ให้เราวิ่งออกมาข้างหน้า แล้วพูดอย่างเช่นอันนี้คำว่าอะไร Market
Market
Market แล้วก็ออกมาข้างหน้าเราตะโกนว่า market
Market
แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ พอครูเปลี่ยนไปรูปใหม่ เราก็กลับเข้าไปที่เดิมแล้ว คนที่มีบัตรคำก็วิ่งออกมาตรงคำที่ตรงกับของตัวเอง โอเคไหมคะเดี๋ยวจะแจกก่อน
School โรงเรียน Temple วัด
Police Station สถานีตำรวจ
Market ตลาด
ต่อไปเรามาดูแผนที่นะคะ What do you see in the map? คุณเห็นอะไรในแผนที่อ่ะ What do you see in the map?
Temple วัด Home บ้าน School โรงเรียน แบงค์ธนาคาร
โอเค อ่ะภาพที่เราเห็นคือภาพอะไรคะ
โรงเรียน
อ่ะตอบดังๆเรียนภาษาอังกฤษใช้คำว่า
โรงเรียน
school อ่ะพูดตามครู
School
ว่าอะไรคะ
สนามบิน
สนามบินภาษาอังกฤษใช้คำว่า airport อ่ะพูดตามครู
Airport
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 อ่ะโอเค คาบนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง preposition of place ก็คือคำบุพบทที่บอกตำแหน่งต่างๆว่าสิ่งของอยู่ตรงไหนบ้าง เช่น ข้างใน ข้างล่าง ข้างบน หรือระหว่างค่ะ อย่างคำว่าคำนี้อ่านว่า on แปลว่าอยู่ตรงไหนคะ เห็นตำแหน่งหรือยังว่าอยู่ตรงไหน
On
ลูกบอลอยู่ตรงไหนของกล่อง
ข้างบน
ข้างบน แสดงว่า on แปลว่า บน คำนี้อ่านว่า in
In ใน
above
Above.
อีกครั้ง above
Above.
คะครูจะมีกิจกรรมมาให้ทำก็คือเราจะเล่นเกม โดยการเราจะเอาคำศัพท์ที่เราเรียนมาไปจับคู่กับรูปภาพให้ถูกต้อง เดี๋ยวจะแบ่งกลุ่มใหม่อีกครั้ง นี่คือเกมที่ครูจะให้เราแข่งกัน กลุ่มไหนที่ทำเสร็จก่อนทำเสร็จเร็วครูจะมีรางวัลให้รางวัลพิเศษให้เพราะฉะนั้นตั้งใจแข่งนะคะ โดยการเล่นง่ายๆแค่นี้คือครูเตรียมคำไว้ให้แล้ว ในนี้เราจะได้กลุ่มละ1ชุด เราเพียงแค่หยิบคำที่ตรงจับคู่คำให้ตรงกับภาพสมมติครูติดอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ถูกต้องนะยกตัวอย่างให้ดู แค่ติดลงไป ใครติดครบแล้วยกมือขึ้น ครูจะเดินไปตรวจ ถ้าใครเสร็จเร็วกว่าแล้วก็ถูกต้องทั้งหมด จะถือว่าฝั่งนั้นเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็จะมีรางวัลให้ โอเคไหมคะ เข้าใจไหม มีใครไม่เข้าใจไหม มีไหม โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเกม โอเค แข่งกันดีๆนะ ไอเสร็จเร็วแต่ว่าถ้าไม่ถูกต้องก็คือไม่ชนะนะคะ เอาช่วยกันช่วยกันใครคิดว่าตัวเองถูกต้องแล้วยกมือ เห็นรูปไหมคะ ในรูปมีอะไรบ้างอันนี้ ธนาคาร อันนี้รูปสัญลักษณ์แบบนี้คือ โรงพยาบาลจำได้ไหมภาษาอังกฤษโรงพยาบาล Hospital พูดพร้อมกันอีกครั้ง Hospital แปลว่า โรงพยาบาล ถ้างั้นถ้าครูพูดว่า the bank จุดจุดจุด hospital เราใช้คำว่าอะไรดีคะคำบุพบทที่เราเรียนไปเมื่อกี้ the bank อะไรดี The bank behind ไหมอยู่ข้างหลังไหมThe bank อยู่ตรงไหนกับโรงพยาบาลเมื่อกี้รูปเรา ถัดไปเราใช้คำว่าอะไร The bank อะไรคะ next to อะไร hospital พูดพร้อมกัน The bank next to hospital โอเค คือแปลว่าธนาคารอยู่ถัดจากอะไรคะ ถัดจากโรงพยาบาล อ่ะ เวลาเราเจอ เวลาเขาถามเขาจะถาม where is the เราจำสถานที่ไหนก็ได้ที่เราเรียนมา เมื่อคาบก่อนๆ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราทบทวนให้ เอาคำไหนก็ได้มาใส่ please ก็คืออยู่ที่ไหน สถานที่นั้นอยู่ที่ไหนคะเขามาถามทางแผนที่นะคะเขาถาม where is the restaurant อ่ะใครจะอาสาตอบคะ
It is in front of library.
คำถามต่อไปนะคะ Where is the supermarket ไหนใครจะอาสาตอบคำถาม ยกมือ
It is next to restaurant.
อ่ะเป็นยังไงบ้าง เราก็ได้เรียนคำศัพท์ อย่างที่ครูได้ชี้แจงไปแล้วในคาบก่อนๆเนาะว่าเราได้เรียนอะไรบ้างคะหนึ่งเลยแผนที่เนาะเราได้สำรวจช่วงที่เราไปมีกิจกรรมเดินทางไกลแล้วก็มีอะไรอีก
ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ การใช้คำบุพบทเพื่อบอกตำแหน่งหรือสถานที่ตั้งของสถานที่ และประโยคที่ใช้ในการขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำความรู้จัก ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ในชุมชนของตนเอง เพื่อที่จะได้รู้จักชุมชนของตนเองได้ดียิ่งขึ้น
อ่ะทบทวนหน่อยก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องอื่นอ่ะอย่าง preposition of place behind แปลว่า behind
ข้างหลัง
ข้างหลัง next to
ถัดไป
อ่ะแล้วก็คำศัพท์ที่เราได้เล่นเกมไปแล้วจำได้ไหมคะจำได้แล้วเนาะจำได้ไหมอ่ะ school
โรงเรียน
hospital
โรงพยาบาล
police station
โรงพัก
โอเคโรงพักได้อ่ะ shop ล่ะ shop
ร้านค้า
เออร้านค้าอ่ะถ้าเป็นห้างคือห้างสรรพสินค้าคือซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับวันนี้ไหนหัวหน้าห้อง
ระดับพีช Good morning, teacher.
Good morning sit down.
Thank you, teacher.
โอเคเชิญนั่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปในคาบก่อนๆก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมให้ทำอีกแล้วนะคะ มาดู
Place Place สถานที่ต่าง
อ่ะ place แปลว่าสถานที่นะคะ บ้าน house H
House. H O U S
O S
E
house
House.
บ้าน อ่ะ อีกรอบ เดี๋ยวอีกรอบนะคะ อ่ะสะกดพร้อมกัน
H
O U S
E
house
บ้าน
โอเค อ่ะมาดูคำต่อไปคำว่าอะไรคะ
School.
School อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสะกดไปพร้อมๆกัน
School.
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 อ่ะ
S
H
O O
L
School.
โรงเรียน
โรงเรียน
Hospital.
อ่ะ hospital.
Hospital.
H
H
O S P I T A L.
อ่ะสะกดไปพร้อมกันช้าๆไปพร้อมๆกัน อะไรคะตัวนี้คือตัว
H
H
O
S
P I T A L.
อ่านว่า
Hospital.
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 แปลว่า
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะคะ
Hospital โรงพยาบาล
นะคะกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเช็คการฟังของเราว่าเราฟังรู้เรื่องไหมเราฟังออกไหมว่าสถานที่ที่ครูจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังเนี่ยเขาพูดว่าอะไรแล้วแปลว่าอะไรช่วยกันฟังแล้วช่วยกันตอบนะคะเรามาฟังกันว่าคำที่ครูจะเปิดเนี่ยคือคำว่าอะไรอ่ะตั้งใจฟัง
School.
School. School.
คำว่าอะไรคะ
School.
แปลว่า
โรงเรียน
เก่งมากถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูคำอื่นอีก Library.
Library.
แปลว่าอะไร เก่งมากกาฟิวพี่กาฟิวอ่ะคำอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
Airport.
Airport. สนามบิน
อ่ะโอเคเก่งมากแสดงว่าเราจำได้ต่อมานะคะเราจะมาทบทวนเรื่องการบอกตำแหน่งของสถานที่หรือการ telling the position of place ก็คือที่เราเรียนไป อ่ะเรามาทบทวนกัน อ่ะคำแรกนะคะคำแรกคำว่า near.
Near.
Near แปลว่าอะไร
อยู่ใกล้ใกล้
Near แปลว่า ใกล้คำต่อไป อ่ะเรามาดูรูปภาพ My Town นะคะก็คือเมืองของฉันนะคะ เดี๋ยวครูจะถามแล้วให้เราช่วยกันดูแล้วตอบ เพราะว่าเมื่อกี้สอนไปแล้วใช่ไหมคะคำบุพบททบทวนไปแล้วคำบุพบทที่บอกตำแหน่ง ระบุตำแหน่งของสถานที่อ่ะมาดูกันอ่ะทุกคนดูรูปจ้องไปที่หน้าจอแล้วดูรูปอ่ะครูจะถามว่า Where is the bank?
Is near the supermarket.
Where is the bank คือธนาคารอยู่ตรงไหนนักเรียนตอบว่า is near the supermarket แสดงว่ามันอยู่ตรงไหนคะ
ใกล้
ใกล้อะไร supermarket นะคะ โอเค วันนี้นะคะครูจะให้เราทำใบงานหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนาะเรื่องทั้งเรื่องสถานที่แล้วก็เรื่องคำบุพบทที่แสดงตำแหน่งของสถานที่ ใบงานที่จะให้ทำในหัวข้อ My Town ก็คือชุมชนของฉันหรือเมืองของฉัน เราสามารถออกแบบได้อิสระเลยว่า เราอยากให้เมืองของเรามีสถานที่อะไรบ้าง อย่างสถานที่สำคัญเลยในชุมชนที่เราควรมีในเมืองของเราควรมีเลยคืออะไรคะ
วัด
วัดอ่ะ
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเพราะว่าอะไรถ้าเราไม่มีโรงพยาบาลในชุมชนเวลาเราป่วยมาเป็นไง ไม่ตายหรอก แต่กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลอื่นเราเป็นไงคะ อาการก็ค่อนข้างจะเป็นยังไง
สถาน
หนักแล้วอาจจะช่วยเหลือไม่ทัน เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆว่าในเมืองของเราควรมีสถานที่อะไรบ้างอ่ะ
มีตำรวจ
แต่ว่าครูมีข้อกำหนดอยู่ 2 ข้อนะคะ ในการออกแบบเมืองของเรา ข้อกำหนดที่ครูให้เลยคือข้อแรก The school is near the
โรงเรียนอยู่ใกล้วัด
temple เออ โรงเรียนอยู่ใกล้วัด และข้อกำหนดที่ 2 คือ The bank is opposite the market.
ธนาคาร
ธนาคารอยู่ใกล้
Opposite opposite คือตรงอะไร ตรงไหน
ตรงข้าม
ตรงข้ามอะไรคะ market market แปลว่า market ตลาด แล้วอันนี้คือตัวอย่างของเขานะคะ นี่คือตัวอย่าง อ่ะ เริ่มนำเสนอได้เลยค่ะ
Hello everyone. Today I would like to introduce my town. My town is Flower Town. My town is big.
I like going to the temple. My school is near the temple.
The people in my town are very friendly and always ready to help visitors.
อ่ะทุกคนก็ได้นำเสนอกันไปแล้ว อ่ะครูจะให้เรานะคะจับคู่กัน จับคู่กับเพื่อนแลกเปลี่ยน อ่ะงานที่เราชิ้นงานที่เราวาดแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันถามสลับกัน จะจับคู่กับใครเริ่มเลย แต่ว่าเราต้องถามสลับกันถามนะคนละหนึ่งคำถาม เราถามเพื่อนแล้วต่อไปก็ให้เพื่อนถามเราผลัดกันถามแล้วผลัดกันตอบที่จะนำเสนอนะคะ อ่ะเริ่มได้ใครจะเป็นคนถามใครจะเป็นคนตอบอ่ะ
Where is the police station?
Is near temple.
โอเค อ่ะ ต่อไปสลับกันคำต่อไปจะเป็นตานินจาเป็นคนตอบนะคะ แล้วให้ข้าวทิพย์ถามอ่ะ เริ่มเลย
Where is the shop?
It in front of hospital.
เมื่อสิ้นสุดกระบวนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนและครูร่วมกันสรุปเกี่ยวกับคำศัพท์ สถานที่ต่างๆ และคำบุพบทบอกตำแหน่ง เพื่อนำไปใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ นอกเหนือจากความรู้ทฤษฎี คำศัพท์ และตัวอย่างประโยคที่ใช้ในการถามหรือบอกข้อมูล ตำแหน่ง เกี่ยวกับสถานที่แล้ว ผู้เรียนยังได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มีการสำรวจสืบเสาะความรู้ด้วยตนเอง และได้มีการทำงานเป็นทีม รู้จักการวางแผนและแบ่งหน้าที่ในการทำงาน ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ปัญหาและอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขปัญหา ปัญหาที่พบจากการทำกิจกรรม จากการสังเกตพบว่า นักเรียนไม่สามารถจำพิกัด ตำแหน่งของสถานที่ได้อย่างแม่นยำ มีการลืมตำแหน่งของสถานที่ในบางจุด ครูจึงแนะนำให้นักเรียนใช้วิธีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โดยสอบถามจากคุณครู และนักเรียนในระดับชั้นอื่น ๆ ที่อยู่อาศัยในเขตชุมชนที่ทำการสำรวจ นอกจากนี้ยังมีปัญหาสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือ นักเรียนยังจำคำศัพท์ได้ไม่แม่นยำ มีความลังเลในการเลือกใช้คำศัพท์ที่ใช้ในการระบุสถานที่ หรือบอกตำแหน่งของสถานที่ต่างๆ ดังนั้นครูจึงมีการสร้างเสริมและพัฒนาทักษะของนักเรียน โดยการนำเกมการเรียนรู้การจับคู่คำศัพท์มาให้นักเรียนเล่น เพื่อเป็นการนำความรู้ที่ได้มาใช้จริง ทำให้นักเรียนเกิดการจดจำได้ดียิ่งขึ้น